ทำไม frame rate ได้แค่นี้วะ
ประสิทธิภาพการ์ดจอแบบ 100% เต้นบ้าอะไรกันวะเนี่ยพี่ไปดูดิมันเต้นอะไรก็ไม่รู้นี่เอาไอ้สองคนนี้ก็เต้น Super Edition เราจะทดสอบว่ามีคนไทยเปล่า Alone Alone น่าจะมีนะแต่เขาพูดไม่ทันเฮ้ยไม่มีสลิงด้วยเหรอพี่
เฮ้ย PUBG
เฮ้ย บ้านหลังนี้ก็แล้วกันนะ
โอ้
เอากูตกต้นไม้เอ้าสวัสดีฮะมีอะไรไหมฮะมีแค่ magazine เอาไปปาหัวพระ
ได้
ไอ้นิดอากัน I have a machine gun กระโอ้โหเสียงงั้นละโหมคม
เฮ้ย ผมมียิ่งกว่าทอมสันอีกพี่
ทำอะไรทำเป็นเจอรี่พัมเฮ้ยมีคน
ติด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 
บ้านฝั่งตรงข้ามบ้านฝั่งตรงข้าม
เอาเกมหลุดเอาเกมหลุด
ไม่พี่ ไม่อุ้ยโอ้โหมันยิงกลับมาดีมี scope แล้วเอาแล้วใครโทรมาเอาแม่โทรมาเยี่ยมมาแล้วจ้ามีไผ่บอมีคนอีสานบอ
เออ
โอ้โหเอเคเดี๋ยวไปฉีกกันกระ
เอา
โอเคปะ
<coughs>
โอเคพี่กลับมา อ้าวเด็กเชี่ย พี่ช่วยด้วย
พี่ล่อมา
มาโยนระเบิด
โดดลงมาโดดลงมาฝั่งนี้โดดมาฝั่งผมพี่ไม่โดด
วู้
มาหาผมมาหาผมมาหาผมคบกันด้านหลังให้
วู้วู้วู้ว้าวว้าว ยังไงยังไง โดน วู้พี่มาแล้วพี่
ฮะฮะฮะ
มันกำลังฟาร์มอยู่พี่
อะไร
<laughs> มันกำลังฟาร์มเหมือนพี่เลย <laughs> แบบอู้ของมันเยอะจังเลยอ่ะแล้วมันก็ <laughs> เดี๋ยวพี่ถามก่อนคนไทยบ่นี่คนไทยบ่แต่คนไทยสิว่ายิ่งมาเป็นคนไทยก็ไปตายซะ <laughs> ยอดไปเลยพี่ของเยอะมากไอ้หมอนี่มันเอาของมันเอ้ยแสดงว่าต้องมีเพื่อนมันพี่มาแล้วครอบครัว This is family รีบเอารถโง่ๆง่ายเพื่อนขึ้นรถมันเลยอุ้ยดีจังเลยรถฟรีขอขึ้นหน่อยแล้วกันนะโอ้มากูจะพามึงไปตายเอง <laughs> มาแล้วทาคุมิจับดีๆนะน้องสาวไม่งั้น
ต้นไม้
<laughs> นั่นแหละ ระวังต้นไม้ลากไปแดก <laughs> ไหนวะ อ๋อนี่เจอละ โอ้โหโดนกระทะเต็มๆเฮ้ยหัวดิวะโอ้ยสไนโง่ๆโอ้อะไรวะว้าวเฮ้ยมันเห็นพี่แล้วเบอร์
นะ
4กับพี่กำลังจะไปแล้วไปไหนครับพี่ไปเฝ้าพระอินทร์วู้วู้เฮ้ยมันมาแล้วนะข้างหน้าเขานะเห็นบ่เอ้าบักไหนลอยมานะ แตกหนึ่งไอหมอนี่อะไรเนี่ย ดี
On my left, on my left, to the street.
รู้อยู่รู้อยู่รู้อยู่ <laughs> พี่ทำไร พี่ช่วยพี่ด้วยขอร้องอุ้ยมันมาแล้วนะซ้ายเอามันก่อนเอามันก่อนกำแพงง่า
โอ้โห หลังกำแพง
เดี๋ยวมันมาเก็บศพพี่พี่จะเปิดไมค์อยู่นูบนูบนูบอยู่นูบนูบ <laughs> มาเลยพวกไก่โง่
ไปพี่
เอาพอเห็นไก่ปุ๊บจะมาหาไก่ไก่หายหมด
วงเคี้ยอะไรไปอยู่ตรงนู้นน่ะ
โอ้ <laughs> บ้าเลยวันเนี้ยโอ้โหรังแกกันจะชัดพี่ นี่ขี่กลางทุ่งนาในชีวิตจริงขี่ไม่ได้นะโอ้โหเท่มาก ว้าว พี่ขี่บนหลังคาเลยพี่ ว้าวใครยิงดูมีโดรนเหรอโดรนอะไรวะเนี่ยเอ้ยหุยพี่บินโดรนได้พี่
เยี่ยมไปเลย
พี่จะบินไปหาพี่นะ ดีว่ะพี่เห็นไหมพี่เห็นไหม
อ๋อเห็น
เอาแล้วพี่ออกยังไง <laughs> ชิบหายแล้ว
ตัวเมียก็เอา
ย่า วู้ไป
ไป
เฮ้ยอย่าไม่
โอ้โห
เกือบตีลังกาแล้วพี่ฉันไม่เชื่อในสะพานนะ ฉันไม่เชื่อในสะพานฉันเชื่อในดูลานของฉันมากกว่า เฮ้ยได้ว่ะ ฮัลโหล my friend ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินบ่ได้ยินบ่ฮัลโหล ว้าว ว้าวว้าวพี่มันมีคนดักนี่ว่ะ
กลับโอ๊ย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 
พี่รถมาพี่ ขึ้นรถด่วนขึ้นรถพี่ขึ้นรถขึ้นรถอ้าว อย่า พี่โดนพี่ไม่ พี่บินโดนสนุกมาก เฮ้ยมีคนพี่มีหนึ่งคน เฮ้ยพี่มีคนมาข้างหลังเราพี่ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นเห็นไหมเห็นไหม mark ส้ม mark ส้ม mark ส้มด่วนด่วน
เห็นแล้ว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 
เออไปเห็นพี่ก่อนเพื่อนเลย เอามันพี่เอามันตอดมันตอดมันไง สวยพี่โอ้ไม่
ปืนใหญ่มากเหมือนพวกขี้เกียจ
เฮ้ยพี่ได้อีกแล้วพี่
โดนใช่ไหม
ใช่พี่ได้โดรน
เอ๊ไม่ไหวว่ะพี่
เฮ้ยโอ้ได้โดรน M4 สวยพี่ครบแล้วเราชนะแล้วพี่โอ่งลายมังกร <laughs> โอ่งมังกรว่ะเฮ้ยแต่ว่าไอ้พวกโมเดลอะไรเนี่ยมันทำแบบดีนะพี่นะ
<laughs>
มันดูสมส่วนอะดูโอ้โหโมเดลเล็กๆเขาก็ยังใส่ใจอะดูดิเช่นปฏิทินอะไรเงี้ยโอเคใส่ลูกกระสุนเอ้าพี่เห็นอะไรโอ้ โห
ยิงระยะไกลไงพี่
ใช่ตอนนี้40คนแล้วก็วงแค่นี้
ก็ถือว่าเยอะอยู่เดี๋ยวมันก็ลดแล้ว
พรั่ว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 เฮ้ยพี่เห็นอะไรบางอย่าง
อ้าวโอเคเพื่อนเราไปแล้วพี่
อ้าวเบอร์ 2 นั่นแหละพี่เห็นอันนั้นแหละ come back เด้อ come back เด้ออย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่งออกเด้ออย่าเพิ่งไร้ศรัทธาอย่ากดออกเด็ดขาดจะกดออกหาผม
ขึ้นมาเลยพี่
<laughs> เฮ้ยพี่โอ้ ไอพวกไร้ศรัทธาเฮ้ยถ้าพี่บินขึ้นสูงไปถึงอันนี้ล่ะ เอาโดนกูโอ้ยตกใจหมดโอ้โหมีคนชื่อแบบแปลกประหลาดด้วยพี่เห็นไหมอย่างน้อยเราก็ต้องเข้าไปอยู่กลางวง
ไม่ผมจะอยู่ โอ้กลางวงอะไรแล้วก็อยู่กลางวงนะนี่
โอ้พี่ดิกลางกลางแบบกลางสุด
พี่เข้าไปเยอะมากพี่พุ่มไม้นะพุ่มไม้อุ้ยอุ้ย
ๆนี่พุ่มนี้แหละโอ้ดีเนียนไหมวะ เฮ้ยเนียนโอ้โหเนียนจัดโอ้โห airdrop รัว
ตกตรงไหนอะโอ้ตรง145
พี่อยู่ใกล้มากๆพี่อยู่ใกล้กับพวกมันมากๆเลย
เอาโดรนไปหลบหลังพุ่มไม้แล้วก็สอดส่องดูมันหน่อยพี่
โอ้โหมันเห็นพี่เลยว่ะไม่ได้พี่ต้องไปอยู่ทุ่งข้าวพี่ต้องไปอยู่ทุ่งข้าวไม่เอ้ยพี่ด้านหลังเรามีตรงนู้นน่ะตรงเขียวๆระวังพี่ระวัง
เอ๊ะ
เฮ้ยมีคนยิงโดนพี่ไม่ ใครวะ
พังเลยใช่ไหม
โดรนใหม่โอ้โดรนใหม่ย้อมใจ เฮ้ย
อะไรอะไร
มันมีถังให้หลบอยู่ตู้คอนเทนเนอร์ไงพี่นี่ไงอย่างเดียวเลย <laughs> พี่เห็นไหมพี่อยู่ตรงนี้
กำลังหลบอยู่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 
<laughs> พี่อยู่กับพี่ไหม
<laughs>
เฮ้ยเนียน
เห็นโอ้
โอ้พี่ดูอยู่พี่ดูอยู่โอ้ยโอ้ยใกล้ชิดมากเฮ้ยเฮ้ยมันยิงโดนพี่เอ้ยมันจะยิงโดนพี่
อุ้ย
โอ้ยอยู่ข้างหลังมันเลย Hello bro Hello bro พี่มันได้ยินเสียงด้วยเว้ย เมื่อกี้มันหันควับเลย Hello bro เฮ้ยมันพยายามสอยโดนพี่อาริโกโกริโกโก เฮ้ยพยายามจะยิงโดนพี่ เรียบร้อย โดนพี่แตกแล้วพี่อุ้ยพี่มีอุ้ยนึกว่า
พี่จริง
C4 โถพี่ด้านหลังหนึ่งตัวตรงนี้
หลังเราเตรียมตัวนะ
3 2 1ยิงเลย ไม่ตายวะ
ให้มันรู้ตัวว่ามีสองคนพี่ให้มันรู้ว่ามีคนเดียว
เต็มเลยเดี๋ยวมันจะมาคนเดียวจะมานะพี่เตรียมตัวนะ
มากี่คน
อุ้ยไม่ได้3 คน <laughs> ยิงมันพี่ยิงมันเย้